ครับเพื่อนครับมาซ่อมพัดลมกันนะครับ วันนี้ก็
แม่ลูกตกใจกลัวไปหมดเลยครับนอนก็นอนไม่หลับสะดุ้งตื่นกลางดึกนะฮะ
มิซูนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นสิบสิบสี่นิ้วนะครับ
ไม่เคยทำงานทำการ ความคืบหน้าเรื่องนี้ลงไปตรวจสอบครับบ้านของ
เป็นรุ่นเล็กเนาะ ก็เขียนว่า
คุณจักริดอายุสี่สิบหกปีก็พาไปดูร่องรอยความเสียหายแล้วก็ชี้ให้ดูเลยฮะเนี่ย
หยุดหมุน รบกวนดู อาการให้หน่อย
ที่โยนเข้ามาเศษที่โยนเข้ามาทำให้บ้านผม
เดี๋ยวก็ เขาให้ดูอาการเฉยๆนะครับเขาไม่ให้ซ่อมนะครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนบ้านคนนี้
ก็ กดเบอร์ปุ๊บ
ทำไมต้องทำแบบนี้แต่เหมือนเขาจะเมาไม่รู้เมาอะไรนะฮะต้องไปตรวจสอบ
เบอร์สอง จับดูสิ
ไม่ได้มีเหตุทะเลาะอะไรกันมาก่อนด้วยเวลาเมาแล้วก็จะวุ่นวายเนี่ยทำตัวระรานคนนู้นคนนี้นะฮะ
เบอร์สามครับ เงียบกิ๊บ เงียบอย่างนี้ก็แสดงว่าขดลวด
ตอนนี้ทนไม่ไหวครับ ประกาศขายบ้านทั้งสองหลังที่อยู่ติดกันแล้วเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยลูก
ช็อตก็ฟิวขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกัน
รวมไปถึง
ลองเอามือแกว่งใบดูครับ
ผูกพันกับบ้านหลังนี้ไหมผูกพันครับเพราะว่าเราก็อยู่กับภรรยา
แบบนี้ไม่ติดนะครับ แบบนี้หลวมปกติ
อยู่กับลูกแค่นั้นเองครับ
หมุนอย่างนี้ครับ
แล้วกระบวนเหตุมันน่าจะมาจากตรงไหน ผมตัดสินใจประกาศขายบ้านแล้วตั้งใจแล้วไม่อยู่แล้วที่เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่กาญจนบุรีซื้อบ้านใหม่เอาไว้แล้วเรียบร้อยครับถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้านและล่าสุดนะตำรวจบอกว่าเตรียมจะเรียกตัวเพื่อนบ้านคนที่เมาแล้วอาละวาดเนี่ยมาให้ปากคำวัน่นี้
ครับผม ก็ ดู จับดูครับ แกน แกนไม่ติดนะครับแบบนี้ เนี่ย เอ อสายก็ไม่น่าขาดเพราะสายใหม่อยู่เนาะ
ความคืบหน้าเพิ่มเติมอาจจะมีรายงานเข้ามาเพิ่มในช่วงเย็นๆวันนี้ฮะ
เดี๋ยวเราต้องถอดด้านหลังวัดสายดูก่อนนะครับ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะญาติก็ขาดใจเพราะว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปประสบอุบัติเหตุ
เดี๋ยวถอดด้านล่างก่อนครับ
ท่านบอกว่าดีแล้วล่ะไปดูรายละเอียดแล้วก็ตรวจสอบให้
เสร็จแล้วก็ ถอดออกครับผม
ต้องตรวจสอบหน่อยนะฮะเรื่องนี้เช่นเดียวกันเหตุการณ์ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดคุณผู้ชมครับมีเจ้าอาวาส
ก็ ตั้งมาในย่านเสียงนะครับ
วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่สมุทรสงครามถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนเด็กผู้หญิงนานกว่าสี่ปีนะฮะเจ้าอาวาสบอกว่าท่านถูกใส่ร้ายโดยพระลูกวัดรูปหนึ่ง
เดี๋ยววัดดูสายกันครับว่า สายขาดหรือเปล่านะครับ จิ้มตรงนี้ครับ ก็ ครับ
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีคุณป้า
ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ตีดตีดอยู่
เขาพาหลานนะฮะเป็นเด็กผู้หญิงสองคนอายุสิบห้าไปร้องเรียนกับทางพมจังหวัดเนี่ย
ครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่งครับ วัดอีกสายหนึ่งสีเขียวนี่ครับ
พมคือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่สมุทรสงคราม
เห็นไหม ฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ขาดครับผม
บอกว่าหลานสาวถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
เสร็จแล้วก็วัดซีลครับ
ในตำแหน่งใหญ่ด้วยนะฮะไม่ใช่แค่เจ้าอาวาสวัดไม่ได้ใหญ่สุดแค่ในวัดนะเป็นเจ้าคณะตำบล
ซีล ฟิวก็ไม่ขาดครับ
ข่มขืนหลานตั้งแต่อยู่ป ห้าจนถึงตอนนี้หลานขึ้นม
ทีนี้
สาม
เข้าเบอร์หนึ่งสองสามนะครับ
สี่ปีครับ ในขณะที่เจ้าอาวาสซึ่งถูกกล่าวหายืนยันว่าไม่ได้ทำ
สีแดงเข้าไปกดลวด เอ่อ
บอกว่าถูกใส่ร้ายโดยพระรูปหนึ่งเป็นพระลูกวัด
ลองกดสวิตช์ดูครับเบอร์อะไรก็ได้ครับ
น่าจะไม่พอใจ
แล้วก็วัดขั้วตรงนี้นะครับขั้วไฟนี่ขั้วสายไฟบ้าน
แล้วก็ยืนยันว่าส่วนตัวเองของเจ้าอาวาสเนี่ยนะฮะ
กับตัวกดสวิตช์ตรงนี้ถึงกันว่า
หมดสมรรถภาพทางเพศแล้ว
ถึงครับนี่ถึง
แล้วก็อวัยวะเพศไม่แข็งตัวแล้วไม่สามารถทำแบบนั้นได้แน่นอนอันนี้เจ้าอาวาสเขาชี้แจงนะฮะ
นี่ครับ โอเค
นอกจากนี้
แสดงว่า
ทีมข่าวของเรา
สวิตช์ไม่เสียครับมันดังอยู่ครับ
มีคลิปวินาทีที่ญาติเนี่ยพาเด็กหญิงซึ่งเป็นหลานเนี่ยนะฮะ บุกไปถึงวัดอยากไปคุยกับเจ้าอาวาสลองดูเกิดอะไรขึ้นฮะ
ดังอยู่เนาะ
อะไรรับผิดชอบหน่อย แก่แล้วไม่ใช่เด็กๆโตมามีสัจจะหน่อยเจจา
ไม่น่าเสียครับผม
ไม่ดำเนินคดี
เดี๋ยวผมปลดเบอร์สามนะครับนี่ปลดเบอร์สามตรงนี้เนาะสีขาว อ่าผมจะเสียบปลั๊กเดี๋ยววัดไฟว่ามันวิ่งวิ่งข้ามเข้าสายหรือเปล่านะครับต้องวัดข้างหลังเอา
ก็มีการพูดถึงว่าต้องไปแจ้งความแล้วก็มีการพิมพ์หนังสือลาออกพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
หายครับ เอ่อ ไม่น่าเสียครับเมื่อกี้อันนี้ผมเสียเนาะ
พอรู้ข่าวเมื่อสิบมีการไปข่มขืน
เพราะว่าวัดเสียงมันดังครับเดี๋ยวเรามาแกะด้านบนกัน
เริ่มมีตัวออกข่าวแล้ว
ทำคือเธอทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อจิตอาสาเผาศพช่วยงานวัด
ครับตรงนี้เวลาเราเอาออกนะครับ เราแย่ไปอย่างเงี้ย ก็จะหมุนครับ
เนี่ยคุณผู้ชมปกติไม่มีใครเขากล้าไปนอนนะ
ใช่ กลัวนะฮะ
หนึ่งคือน่ากลัวแหละค่ะสองคือบางคนก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับอาถรรพ์ต่างๆนะเอ๊ะทำไมเธอมานอนอยู่ในนี้นะ
ก็ถอดออกเสร็จแล้วก็มาดูกันครับ นี้รอยก็เปลี่ยน
ขณะที่พบตัวเนี่ยนะนางพิมพ์เนี่ยนอนอยู่ในเตาเผาศพปลายเท้าเธอมีขวดน้ำหนึ่งขวดพร้อมกับยาพาราหนึ่งกระปุกวางคู่กันเห็นไหมฮะ
คาปานะครับเนี่ย นี่รอยนะครับ คาปาน่าจะ
วางคู่กันไว้แบบนี้
ใช้ได้อยู่ครับ
พอสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยคือคุณ
เพราะว่ารอยเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราแกะตรงนี้ดูครับ
ชับดนัยเขาบอกว่า
ลูกผู้ชาย
ครับเดี๋ยวเรามาวัด C กันดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วจะต้อง
เราตั้งมาในย่านนี้ครับนี่
ดำเนินการตามกระบวนการต่อไปเนื่องจากว่าคนก่อเหตุเป็นเยาวชนนะฮะ
ที่มีขีดสองอันชนกันนี้ครับมันจะเป็นคาปานะครับแล้ว N กับ F อยู่ด้านบน
สิบหกเท่านั้นเองนะ
แต่เราวัดนะครับเราก็ตัดสายเส้นหนึ่งก่อนอันนี้กล่องคาปาครับ
ใจเย็นๆกันนะวัยรุ่นสมัยนี้คุยกันด้วยเหตุและผลดีกว่านะนึกถึงพ่อนึกถึงแม่เอาไว้นะฮะ
ใช่นะคะหายใจลึกๆนะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ย แล้วก็สายนี้ไม่ต้องตัดก็ได้ครับวัด
นะอ่านเรื่องนี้แล้วหลายคนเขาก็บอกว่าเนี่ยเวลาจะพาใครเข้าบ้านโรงแรม
สายนี้กับสายนี้นะครับ ก็
โรงเรียนแหลมตโนดนะคะ
พันไว้กับสายสีอะไรก็ได้นะครับ
คุณวันนีอายุหกสิบสี่ปี ทั้งคู่นี้กินอาหารที่แม่ลูกคู่นี้เนี่ยทำให้ทานจากนั้นเกิดอาการหลอนเหมือนผู้ป่วยจิตเวชฟังกันหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็อีกฝั่งหนึ่งมาใส่สีเขียวครับ คือสองเส้นนี้เนาะอันนี้เราไม่ได้ตัดนะครับ
พ่อก็มีอาการทางจิต
แล้วก็มาดูที่หน้าปัด
เขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เนี่ยน้องชายชื่อนายเบสอายุสามสิบปีไปรู้จักกับแป้งนะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ก็คุยกันจนเป็นแฟนกันค่ะแป้งบอกครอบครัวเดือดร้อนขอมาอยู่ที่บ้านนะของเบสได้ไหมขอพาแม่มาด้วยนะแล้วก็ย้ายของมาอยู่ด้วยกันในช่วงเดือนมิถุนายนแปลว่าซึมชอบเก็บตัวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานอนไม่หลับ
แป๊บหนึ่งครับ หนึ่งจุดศูนย์ไมโครนะครับ น่าจะ
พ่อนี่ถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายนะคะญาติต้องมารับไปดูแลอย่างใกล้ชิดที่จังหวัดกระบี่แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
เสื่อมนะครับน่าจะเสื่อมเดี๋ยวเราแกะออกมาดูกัน นี่ครับ
พอมาดูพฤติของพ่อแม่เขาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านต่างๆ
C หนึ่งไมโครนะครับแสดงว่า C ไม่ค่าไม่ลดนะครับ C ปกติเพราะว่าใช้ C ค่าน้อยนะครับ
ตอนนี้ประสานตำรวจสภ. ควนขนุนนะคะ ตามเรื่อง นะจะตรวจดิซิว่าอาหารที่คู่นี้ทำให้เนี่ย
อ่าเราวัดเมื่อกี้ได้หนึ่งไมโครเนาะหนึ่งนิดๆโอเค
มียาเสพติดผสมหรือเปล่า
C ปกตินะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปเหมือนเดิม ครับเหมือนครับ เรา ที่ผมให้ดูข้างล่างเป็นสีแดงเนาะ ไฟขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูใหม่แล้วกัน เดี๋ยวเผื่อเพื่อนลงงงนะครับ สายไฟบ้านนะครับ มันจะเข้า นี้หนึ่งสองสามแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ สีเขียวนี่ วิ่งเข้าสีแดง มาโผล่ตรงนี้เนาะ ทีนี้มันมีฟิวส์อยู่ด้านล่างอันหนึ่งนะครับ ของมิซูส่วนมากจะมีฟิวส์สองอันนะครับ อยู่ในขดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปถอดนะครับ มีสิทธิ์ขาดแล้วก็ซ่อมไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่า ฟิวส์มันฝังอยู่ในตัวนี้นะครับ มันซ่อมยากมาก สีแดงอยู่นี่เนาะ นะครับ พอเราเห็นสีแดงเสร็จนะครับ เราก็กรรไกรหรือมีดโกนก็ได้มีดอะไรก็ได้ครับ ตัดออกเลยครับ ตัดอย่างนี้นะครับ เราก็ปอกสาย อันนี้เราจะเทสดู ฟิวครับว่าขาดหรือเปล่านะครับ ปอกสายอย่างนี้เนาะ สายสองเส้นนี้เป็นสายคาปานะครับเนี่ยนะครับมาจากคาปา เอาแล้วเราเลือกสีดำนะครับเราปอกปอกอย่าให้ขาดนะครับ เอาอะไรก็ได้ครับ ขูดขูดออกให้เห็นข้างในนะครับ ก็ใช้ใบมีดนะครับ ปอกให้มันเห็นขดลวดด้านในนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสีแดงนะครับ ที่เราปอกเมื่อสักครู่นะครับ มาพันใส่ไว้ก่อน เราทดลองดูก่อนนะครับ พันไม่ต้องตัดสายนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าต่อตรงเข้าไปเลยครับ เพราะว่าฟิวมันจะวิ่งออกมาทางนี้ครับ เสร็จแล้วกดเบอร์หนึ่งก็ได้ครับ เบอร์อะไรก็ได้ แต่ผมกดเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเดินล่างมันถึงนี่ไหม โอเคนะครับ ด้านล่างปลอดภัย ใส่รองเท้าทุกครั้งเด็กอย่าลอกเลียนแบบนะครับ แล้วก็เวลาซ่อมต้องถอดปลั๊กด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เสียบปลั๊กไปมันเงียบกริบเลยครับผม แสดงว่าขดลวดน่าจะไปบ้านเก่าแล้วครับ ดมดูก่อนนะครับถอดปลั๊กครับ เอ่อ ผมต่อตรงเข้าไปแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันไม่ตืดไม่ตาดเลยนะครับ ครับนะครับมันเงียบปกติผมคิดว่า อันนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะตัด ตัดนี้เลย ครับผมก็ต่อสายตรงนะครับ ก็คือ ผมตัดสายเบอร์หนึ่งนะครับ มาต่อเข้ากับ สีน้ำตาลสายไฟบ้านต่อตรงๆเบอร์หนึ่งเลยครับ โดยไม่ผ่านตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกัน เดี๋ยวดูที่นี่เลยครับ ผมกด อันนี้ไม่ต้องกดสวิตช์ครับเพราะต่อตรงไปแล้ว เสียบปลั๊กครับผม
ฉีดวัคซีนครบสองเข็มเนี่ยบางประเทศไม่ถึง
หมุนแล้วครับผมเนี่ย
บางประเทศสามเปอร์เซ็นต์
นะครับ เอ่อผมกลัวเพื่อนๆหลงประเด็นนะครับ เดี๋ยวจะไปทำขดลวดอาจจะพังเลยนะครับ นี่หมุนแล้วนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ จริงๆแล้วสวิตช์เสียนะครับ สวิตช์เสียไม่เกี่ยวกับขดลวดเลยครับผม อ่าเพราะฉะนั้น เราถอดสวิตช์ออกมาซ่อมครับ
เอามาอยู่
ครับผม นี่ครับ
แต่ว่าสายพันธุ์นี้มันน่ากลัวตรงที่ว่า
เอ่อ จริงๆฟิวไม่ได้ขาดนะครับ เราต่อตรงไปเมื่อกี้น่าจะผิดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อกลับคืนนะครับ มันเสียที่สวิตช์ครับผม น่าจะนะ คิดว่าน่าสวิตช์น่าจะเสียนะครับ เราวิเคราะห์ผิด อ่าเดี๋ยวดูเราตรงนี้
และกลายพันธุ์ในไอเหล็กใน
เวลาเรากดแล้วมันไม่ไม่อ่า มันไม่ทำงานเนาะ มันสกปรกนะครับนี่ นี่ครับสวิตช์ตรงนี้สกปรก
มีบางรายงาน
ก็น่าจะ แก้ไขไม่ยากก็คือหนึ่งเลยกระดาษทรายสองโซเล็กนะครับฉีดพ่นเข้าไป อ่าโซเล็กก็อย่าฉีดเยอะนะครับอย่าชื้นนะครับฉีดเยอะแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไอ้ตัวรองมันจะเปื่อยนะครับ ฉีดนิดเดียวเดี๋ยวผมฉีดนิดเดียวเอง ครับตรงนี้เนาะเราใช้ใบมีดขูดก็ได้หรือใบเลื่อยขูดก็ได้นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราเอาสีน้ำสีส้มมาต่อของมันก่อนนะครับเมื่อกี้เราตัดไปต่อตรงเนาะ แล้วก็ใช้ตะหดนะครับเป็นตัวช่วยในการต่อสายนะครับ ครับผมพอใช้ใบเลื่อยนะครับผมใช้ใบเลื่อยขูดนะครับเพราะว่าใบเลื่อยนี่มันเหมือนกับมันขูดได้ดีกว่าใบมีดนะครับ ขูดตรงจุดสัมผัสนะครับทั้งสามตัวเลย เดี๋ยวแล้วเราก็อย่าเพิ่งปิดนะครับเราลองมาทดลองดูก่อนว่า อ่ามันใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับระวังไปโดนตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวก็เสียบปลั๊กครับผมเดี๋ยวดูที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ กดดูทุกเบอร์เลยนะครับเบอร์หนึ่งสองสามนะครับกดดูทุกเบอร์ถ้ามันติดทุกเบอร์นะครับนี่ครับ โอเคแล้วประกอบเลยครับผม ครับผมเราเอา สายฟิวมาต่อเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราน่าจะคำนวณผิดนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กทดลองกันอีกรอบ กดครับอ้าว เหมือนเราจะคำนวณถูกครับไง ฟิวขาดด้วยแน่ๆเลยครับ <laughs> โอ้ย ทำอย่างดีเลยครับแกะออกมาใหม่ครับผมถอดปลั๊กครับ เหมือนเราจะคำนวณถูกครับว่าฟิวขาดแต่ผมก็นึกว่าเป็นที่สวิตช์อย่างเดียวนะครับเป็นสองอย่างเลยครับผม ปัญหางงมาอีกแล้วครับผมต่อตรงแล้วนะครับกดสวิตช์ เงียบกริบเหมือนเดิมครับ โอเคต่อปลั๊กครับ เมื่อกี้ยังติดอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ไม่ติดอีกแล้วครับท่าน ก็ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างอีกรอบครับ ครับเพื่อนๆครับ ทำไปทำมาวัดสายนะครับวัดอีกรอบนะครับไม่แน่ใจ ปรากฏว่ามันเงียบครับ สรุปสายขาดนะครับเก็บหลงทางนะครับเพราะว่าเราวัดสายเพิ่มอีกรอบหนึ่งไม่ติดนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าสายขาดเนี่ย เอ่ออันดับแรกนะครับ มันจะไม่ขาดบริเวณแบบนี้นะครับมันจะขาดประมาณนี้เดี๋ยวเราตัดออกไปเลย ถ้าเกิดไม่ใช่ก็ ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับเปลี่ยนสายใหม่เลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่เห็น แต่ว่าเราต้องทำแบบนี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับเป็นสีเขียวสายไฟนะครับทีนี้เราวัดสายนี้เสร็จแล้วก็มาวัดปลายสายฝั่งนี้นะครับเป็นสีเขียวเหมือนกันผมตัดออกเลย วัดไปปุ๊บ มันเงียบครับ ถ้ามันเงียบอย่างนี้ มันจะตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ตอนนี้เสียดายไม่ได้แล้วครับผมเราตัดอย่างเดียวครับ สวิตช์เป็นตรงนี้
จนบัดนาว
ต้องตรงนี้แหละครับ ตัดเลยครับ แล้วก็ปอกสายดู ครับผมพอเราตัดออกก็วัดต่อ ยังเงียบเหมือนเดิมครับ แต่ดูครับนี่ดังครับถ้าเกิดมันไม่ขาดจะดังงี้ครับ
มันเก็บสถิติมาจาก
ถ้ามันขาดมันจะเงียบอย่างเงี้ย
คืออายุโดยเฉลี่ย
แต่สายสีน้ำตาลนี่มันไม่ขาดนะครับมันก็จะดัง
เขาก็บอกว่าอาการมันไม่รุนแรงแต่ถ้ามันมาติดจากโรคเสี่ยงคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าคนที่อายุหกเจ็ดสิบอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าญี่ปุ่นก็แค่เจอเคสเดียวฮ่องกงก็เจอสองเคส
ก็ เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย
แคนาดาเจอสองเคสมันยังกระจุกกระจิกอ่ะ
อ๋อ <laughs> วัดผิดสาย
เป็นร้อยล้านคนฉะนั้นเราเลยมีสถิติ
วัดผิดสายครับ <laughs> สายนี้ครับ โอ้พี่น้องเอ้ยเกือบหลงทางแล้วจับผิดสายครับ
ก็ต้องภาวนา
สีเขียวนะครับสีเขียวเดี๋ยวดูกัน ติดแล้วครับผมเนี่ย เมื่อกี้หลงทางครับ
ที่จะเดินทางต้องไม่เดินทาง
ที่ดังเนาะ ครับ ถ้ามันไม่ขาดจะดังอย่างนี้ครับเนี่ยอันนี้เขียวนะครับ
คลินิกชั้น เค เค ซี เนี่ย ประชุมแบบระบบหมดเลย
นี่ครับ
ทุกคน
ก็วัดสีน้ำตาลต่อเลยก็ได้นะครับน้ำตาล
พอเรามี new normal
โอเคเราก็นี่ครับ
มานั่งเจอหน้าหน้า
ขาดตรงนี้
หน้าจอ
อ่าเราตัดผิดทางครับเราไปตัดฝั่งนี้ก็ไปซื้อปลั๊กมาใส่ใหม่ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแค่นี้ ตัดตรงนี้เลยครับสีน้ำตาลตัดตรงนี้แล้วก็ต่อเลย ส่วนสีเขียวมันขึ้นอ่าสีแดงสีเขียวต่อกับสีแดงแล้วก็ปอกสายแล้วต่อสายเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับนี่ใช้ท่อหดต่อ ขมวดสายด้วยนะครับอย่าลืมขมวดนะครับเพราะว่าเราตัดไอ้ตัวล็อกออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้สายขาดขมวดแล้วไว้อย่างนี้ขันน็อตใส่เลยครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฟิวเราต่อใส่เหมือนเดิมนะครับฟิวไม่ขาดนะครับเพราะว่า ฟิวไม่ขาดสวิตช์ก็ไม่เสียนะครับแล้วก็ สรุปเราวิเคราะห์ผิดนะครับเพราะว่า ไอ้ที่มันขาดก็คือ มันขาดตรงนี้นะครับ ที่เราวัดติดตอนแรกนะครับ จังหวะที่มันถึงกันนิดเดียวนะครับแล้วก็เวลาเราจับดึงไปดึงมานิดเดียวขาดออกจากกันเลยครับก็สรุปแล้วคือขาดนั่นเอง สรุปแล้วก็ต้องไปซื้อนี่มาใส่นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กดูครับ อ่าแล้วเรามากดสวิตช์ดูนะครับ กดหนึ่งสองสามก็โอเคติดหมดแล้วครับผมเดี๋ยวประกอบเลยครับเดี๋ยวเรามา test กันอีกรอบสรุปแล้วเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับก่อนอื่นเราต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ นี่ครับผมกดเบอร์ดูครับนี่ ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับผม จะกดสายดู ครับสายได้ปกติแล้วก็หมุนปกตินี่เบอร์หนึ่งครับก็โอเคแรงได้นะครับแรงใช้ได้เบอร์สองเบอร์สาม ก็เหมือนเหมือนในตัวสายจะไม่ค่อยดีครับดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่แต่ ก็พอได้อยู่ครับ ครับก็หมุนครบสุดรอบก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ครับ โอเคได้แล้วครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ ผมสรุปให้ก็คือสายขาดนะครับ แต่ว่า บางครั้งบางทีเราก็หลงทางนะครับ เพราะว่าสายมันขาดไม่หมดนะครับ เราวัดแล้วมีเสียงนะครับตอนแรกที่ที่ผมว่าเพื่อนได้ดูกันเนาะ พอเราขยับไปขยับมาดันขาดอีกรอบนะครับ เราก็คิดว่า ฟิวส์มันขาดนะครับ พอต่อฟิวส์ไป ปรากฏว่าสายมันขาดอีกรอบนะครับ เราก็วัดอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งก็เจอสายขาดนะครับ ก็ตัดออกไปซื้อสายมาใส่ใหม่เปลี่ยนสวิตช์ใหม่ แค่นี้ก็หายนะครับส่งลูกค้าสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆที่ซ่อม ก็คิดราคาไปเลยนะครับ ไม่ต้องว่าเอ้ยสายขาดคิดนิดเดียวนะครับ ก็เหมือนกับเครื่องง่ายผสมเครื่องยากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่เลยดีก็ จะมาทำให้เพื่อนได้ดูกันอีก เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ